น้ำลายสดอีกแล้ว
ครับสวัสดีครับ ท่านเคยตัดผมทรง undercut เมื่อสมัย 3 ปีที่แล้วมีคนติดตามเป็นล้านเลยนะครับ ช่องปิมคุงเอาไปลงอยู่ผมจำได้ วันนี้ท่านมาใหม่ 3 ปีถึงมาครั้งหนึ่งเติ้ลตัดทรงอะไรครับ
กันเล็มครับ
กันเล็มเนาะเพราะว่าวันนี้ได้เปลี่ยนฉากจากการเป็น undercut มาเป็นกันเล็มเนาะ แล้วก็เป็นคนดีของสังคมบ้านดง แล้วก็ทำงานก่อสร้างเป็นอาชีพ ซึ่ง 3 ปีถึงได้มาเจอกับช่างอ้อนอีกครั้งหนึ่งปีนี้จะให้ชาวเน็ตได้กดไลค์กดแชร์สักหน่อยหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะช่องปริมคุงที่เอาไปลงครั้งที่แล้วชื่อ undercut โอ้โห คนติดตามเยอะจังเลยเนาะ ครับ ชื่อจริงชื่ออะไรครับ บอกจริง ไม่บอกชื่อจริงก็บอกชื่อเล่นก็ยังดี
ชื่อแดกครับชื่อแดก
ชื่อแดกเนาะ ไปเป็นภาษาอีสานว่าแดกเนาะ ครับใกล้เคียงกันแดกแดกนะครับ ภาษาอังกฤษภาษาอีสานบอกแดก ภาษาฝรั่งบอกแดก ครับตัดผมทรงกันเล็มนะครับ คุณเติ้ลใช้ฝีมือใช้ปัตเตอร์เลียนอะไรเติ้ล
วิทยาครับ
วิจ้าโอ้โหตัดอย่างดีเลยเล็มหูเล็มอะไรอย่างดีเลย สั่งซื้อก็ไม่มีขายเนาะ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ อันนี้คือช่างอ้อนได้มาถ่ายทำดูว่า3 ปีถึงเจอเขาครั้งหนึ่งแดกเนี่ยนานๆมา เมื่อก่อนนี่ตัดทรง undercut โอ้โหใช้กิบโค้งใช้กิบครึ่งวงกลมแบ่งวันนั้นโอ้โหทุลักทุเลเหลือเกินตอนนั้นเนาะ ชื่อเลยตั้งชื่อร้านช่างอ้อนว่าเป็นร้านทุลักทุเลบาร์เบอร์ทุลักทุเลโปรโมชั่นนั่นแหละคุณงูดินประมูลสีก็เอาไปลองใช้อยู่ก็ได้ผลดีอยู่ ครับนี่คือวิธีตัดกันเล็มนะครับ ครับ ช่างเติ้ลก็ไม่ใช่ฝีมือธรรมดาแล้วครับนี่มีขาประจำด้วยนะนี่ครับ ขอบคุณมากครับยังรออีกคนหนึ่งนะเติ้ล
ครับครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ทรงซามูไรญี่ปุ่นเนาะครับทรงซามูไรญี่ปุ่นนี้